คือไอ้ที่เห็นเป็นเม็ดๆนั้นน่ะก็คือเม็ดพริก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mainchoicechannel นะคะท่านผู้ชมวันนี้ใหม่มาพร้อมกับโต๊ะตัวเนี้ยไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมเลยค่ะ นอกจากใหม่จะหาของกินมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าวันนี้ใหม่ไปเจอของกินที่แบบ เป็นกล่องสุ่มของกิน กล่องสุ่มนั้นจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่ ใหม่ไปเจอมา มันคือกล่องสุ่มปีโป้ สมัยนี้ปีโป้ก็ทำกล่องสุ่มแล้วค่ะ เรามาดูกันนะข้างหน้านี้ก็จะเป็นปีโป้เขียนว่ากล่องสุ่มปริศนานะคะ ถัดมา We Dare You ท้าให้ลอง mission ก็คือ
เราขอท้าให้คุณตามหาความลับที่เราซ่อนอยู่ในกล่องนี้ คุณจะค้นพบมันหรือไม่ จงไปหาคำตอบ ปีโป้กล่องปริศนา
เดี๋ยวไปดูกันว่าความลับในนี้เขาคืออะไรนะคะ อีกด้านหนึ่งของกล่องนะก็จะเป็นแบบบอกส่วนประกอบนะคะ แล้วก็ warning คำเตือน
สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนสิ่งที่คุณคิด ต้องใช้การรับรู้ด้วยการดมและลิ้มรสจึงจะทำให้รู้สึกถึงรสชาติที่แท้จริงซ่อนอยู่ จงไขความลับของสีปีโป้ที่หายไป จากรสชาติที่ถูกปิดบัง ด้วยภาพลักษณ์ที่เหมือนกัน ขอให้ทุกคนสนุกและเพลิดเพลินไปกับปีโป้กล่องปริศนานะคะ
เราต้องก้มดูก่อนนะว่าข้างหลังมีอะไรไหม ไม่มีแล้วนะคะ โอเค ก็เท่าที่ใหม่ซื้อมาเนี่ย เขาบอกว่ากล่องนี้จะมีปีโป้ทั้งหมด50 ชิ้นด้วยกันนะคะ ทีเนี้ยในเนี้ย50 ชิ้นความพิเศษของมันคือปกติแล้วอ่ะ พอเวลาเราไปซื้อปีโป้อ่ะ มันก็จะมีสีแบบหลายสีอยู่ในถุงเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบส้มเขียวเหลืองแดงขาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ มันก็จะเป็นต่างรสกันไป แต่ในกล่องนี้ค่ะ เขาบอกว่าทั้งหมด 50 ชิ้นเนี้ยจะเป็นสีขาวทั้งหมด และจะคละรสชาติสีรส ซึ่งใหม่ก็ไม่รู้ว่าไอ้รสชาติสีรสอะมันรสอะไรบ้าง แต่ความพิเศษกว่านั้นคือด่วน เขาบอกว่า คือมันจะมีปีโป้รสชาติปริศนาค่ะ ซ่อนอยู่ แต่เขาก็วงเล็บมาไว้ว่าเยลลี่ไม่ได้เสียนะ แสดงว่าไอ้รสปริศนาเนี่ยไม่น่าอร่อยป่ะ <laughs> คือมีการแบบมันไม่ได้เสียอะไรเงี้ยงั้นเราไปลองกันดูเลยนะคะ โอเค ตัดกันเลย ปึ๊บ ราคาก่อนท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมถามว่าเท่าไหร่ ดูนะ ราคาปกตินะคะ ใหม่ไปช้อปปิ้งมาจาก Shopee อีกแล้ว ราคาปกติอะค่ะ อยู่ที่ 99 บาท แต่ว่าวันนั้นเราซื้อจาก flash sale มานะ เราได้มาในราคา 89 บาท ถูกกัน 10 บาทเอง
เราไปยังไงต่อ โอเค ต่อเลย
คือแบบปกติอะเราก็จะแบบ มีกล่องสุ่มนู่นกล่องสุ่มนี่นะท่านผู้ชมปีโป้นี่เขาเก่งนะ เขามีไอเดียทำกล่องสุ่มมาให้ด้วยเนาะอ่ะนะ เดี๋ยวนี้ไว้ข้างล่างดีกว่า ข้างในเป็นแบบนี้ นี่นะคะเฮ้ย มีปีโป้กัมมี่แถมมาให้ด้วยอ่ะ ดูนะคิดอะไรอยู่ มีปีโป้กัมมี่แถมมาให้ด้วยน่ารักจริงเชียว อ่ะหนึ่งอย่างที่เขาแถมมาให้ค่ะ อ่ะข้างในปัง ก็จะเป็นปีโป้ทั้งหมดจำนวน50ชิ้นโอเคนะ เรามาลองดูกันนี่นะ50จริงปะ
ถึงเหรอ
เหมือนไหม50ปะ <laughs> มันไม่เหมือน50อะรวมอันนี้ไปด้วยปะ ข้างในนี้ไปเลยปะ ก็มาเขียน50ถ้วยเนี่ย อ๋อ ยังไม่หมดนี่ <laughs> โอเค ก็50ชิ้นนะคะ โอเค อ่ะ มาค่ะต่อ วันหมดอายุ ปี22กลิ่นหอมปีโป้อะดม
อืมหอม
หอมปีโป้ ก็กลิ่นปีโป้จะให้หอมเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกันใหม่น่าจะกิน50ชิ้นไม่หมดนะคะถ้าหมดน่าจะเป็นเบาหวาน งั้นใหม่ขอลองสุ่มทั้งหมด10ชิ้นแล้วกันว่า10ชิ้นเนี้ยใหม่จะเจอครบทุกสีรสไหมแล้วก็จะเจอไอ้เจ้าแบบปีโป้ปริศนาที่เขาว่าอยู่หรือเปล่านะคะอ่ะมาลองดูกัน
ชิ้นที่หนึ่งนี่นะสุ่ม ชิ้นที่สองอ่ะให้จับ ชิ้นที่สามนี่สาม ไม่ผิดไหมอ่ะ ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้าหก เจ็ด แปด
9หูเป๊ะมาก10ชิ้นโอเค มากันค่ะเราจะมาเริ่มกันเลย ชิ้นนี้กันละกันปึ้ง กลิ่นปีโป้
อุ้ยหกแล้วอ่ะหกอะไรในช่วงแล้วมา
เอาจานดีกว่าเนาะ มดจะได้ไม่ขึ้นบ้าน นะคะโอเค มาชิ้นที่หนึ่งนะ ก็กลิ่นหอมเยลลี่ปีโป้เลยอะ มากินกันปกติอะเราก็จะกินบรึ๊บเข้าไปใช่ป่ะ แต่เราใช้ช้อนตักแล้วกันเพราะว่าเรากิน10ชิ้นไม่หมดจะได้มีคนกินต่อได้ ชิ้นแรก รสอะไร ทายไม่ถูกอ่ะ รสจืดอ่ะ จริงๆเราเคยป่ะถ้าเรากินปีโป้ที่มันมีสีอ่ะแล้วเราหลับตากินแบบให้คนป้อนอ่ะเราจะทายมันออกป่ะว่ามันคือรสอะไรแต่พอทุกวันนี้เรากินแบบสีชมพูคือสตรอเบอรี่สีเขียวคือแอปเปิ้ลอะไรอย่างงี้ป่ะเราเลยรู้สึกมันไปเองว่ามันรสเหมือนอะแต่อันนี้พอเราไม่มีสีเราไม่รู้ป่ะ เชื่อยัง
องุ่นปะ
องุ่นเหรอ อ่ะองุ่น องุ่นใช่ปะ
น่าจะใช่
ท่านผู้ชมอย่าเอาอะไรกับคำนี้ดีนะมันหาความจริงไม่ได้คือหมายว่าถ้าสมมติว่าอยากรู้จริงๆอะค่ะเราควรจะมีแบบที่มันเป็นปีโป้ที่มันมีสีอะมาเทียบกันไปเลยปะเนาะแบบ สมมติมันคิดว่าเป็นองุ่นแล้วพอไปชิมสีม่วงที่มันเป็นองุ่นมันแบบเป็นรสชาติเดียวกันไหมอะเนาะนะไม่รู้อะจะมีประโยชน์ไหมนะคอนเทนต์เนี่ยสรุปแม่งไม่รู้จะ ไม่ได้กินน้อยลงอะ ไม่รู้อ่ะมันเริ่มไม่มีกลิ่นแล้วอ่ะ เหมือนมันมีเม็ดเป็นสีส้ม คือเลยดูก่อนว่าแบบมันรสส้มป่ะ เรารู้ละ นี่ไง เขามีมาให้อ่ะไม่เกียก็น่าจะเป็นองุ่นใช่น่าจะเป็นอันเนี้ยเราว่าถ้าไม่ใช่สับปะรด ก็ปีโป้เสีย ที่มันบอกว่าเป็นปีโป้ปริศนา น่าจะสับปะรดนะอ่ะลองสับปะรดปะ ทำคอนเทนต์อย่างนี้อย่านั่งกินคนเดียวนะคะจะไม่มีคำตอบ
เค็มอ่ะ
ป่ะ มันเค็มๆเปรี้ยวๆอ่ะ เราเลยไม่รู้ว่าคือด้วยความที่สับปะรดอะค่ะมันก็จะมีรสชาติเค็มๆเปรี้ยวๆแล้วไอ้เจ้าปีโป้ชิ้นเมื่อกี้มันเค็มๆเปรี้ยวๆอ่ะเลยไม่รู้ว่ามันคือปีโป้ปริศนาหรือว่ามันคือสับปะรด อ่ะโอเคเราก็จำไว้ก่อนนะก็ยังไม่รู้นะคะเราทายกันว่าใหม่ทายก่อนมันคือมันจะมีสี่รสชาติใช่ปะงั้นถ้าอันแรกเป็นองุ่นอันที่สองเป็นสับปะรดหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้บอกว่ามีเผ็ดๆด้วยอาจจะเป็นพริกเกลือเหรอปีโป้รสพริกเกลือเหรอเราไม่รู้ว่าอันที่สองเนี่ยมันเป็นปีโป้ปริศนาหรือว่ามันมีรสชาติอยู่แล้วคือใหม่เดาว่าใน10อันที่เอามาถ้ามันมีอีกมันน่าจะเป็นสับปะรดแต่ถ้ามันไม่มีแล้วมันอาจจะปริศนาใช่ปะ งั้นเรามาดูชิ้นที่3เลยนะคะเต็มกินปะกินบ้างมาโชว์ตัวบ้างเนี่ย ชิ้นที่3นะคะ เราว่าเมื่อกี้ปริศนาเพราะว่าแบบมันไม่มีกลิ่นอะแต่ว่าคือชิ้นแรกได้กลิ่นใช่ปะชิ้นที่2ไม่ได้กลิ่นเลยแล้วก็รสชาติแปลกๆชิ้นนี้ได้กลิ่นเหมือนชิ้นแรกคือเป็นกลิ่นแบบเยลลี่ปีโป้อะ โอ้ชิ้นเมื่อกี้น่าจะพริกเกลือจริงอะปีโป้รสพริกเกลือว่ะท่านผู้ชมคือไอที่เห็นเป็นเม็ดๆนั้นน่ะก็คือเม็ดพริก ทานได้ไม่เสียมันเป็นรสปริศนาไม่เสียก็คือท้องเสียวะ
เดายากมาก หมดทุกอันสรุป
ส้มเราว่าส้มอ่ะมันยากอ่ะส้มใช่ปะส้มใช่ส้มส้มอ่ะงั้นเราเอาเป็นว่าอันแรกคือองุ่นเพราะว่ารสชาติไม่เหมือนกับอันนี้อันที่สองคือน่าจะเป็นปีโป้พริกเกลือ
น่าจะใช่
อันที่สามเราว่าส้มนะคะมาดูอันที่สี่กันเราจะเจอปริศนากี่อัน นี่ละกัน
งั้นที่สี่นะ
อันนี้ก็น่าจะไม่ปริศนาอันปริศนาคือไม่มีกลิ่นเลย เรามาดูว่านี้จะได้รสอะไรนะ ขอดูหน่อย ยากจัง อะไรอ่ะมันเป็นผลไม้ค่ะอันนี้ไม่ใช่ปริศนาแต่ว่ามันยากกว่ามันแบบ
มันเป็นรสชาติของสีขาวอ่ะ
ลิ้นจี่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ลิ้นจี่ไม่จริง
เพราะใหม่ชอบกินลิ้นจี่ใหม่จะรู้ว่ารสชาติลิ้นจี่เป็นยังไงไม่ใช่เราว่ามันอาจจะเป็น
องุ่นแน่เลย
แอปเปิลเพราะว่ามันมีแอปเปิลไม่ใช่ลิ้นจี่ลิ้นจี่มันรสชาติอย่างนี้งั้นเราว่ามันคือแอปเปิล ต่อไปนะคะชิ้นที่5เหมือนเริ่มไม่มีกลิ่นพอเริ่มไม่มีกลิ่นเริ่มมองมีพริกบัว
ไม่มีพริกอะ แต่ไม่มีกลิ่นอะมันมีดำๆอะ
จะเจอปริศนาอีกไหม <laughs> มา สับปะรดปะ ถ้าจะหาความจริงจากใหม่ไม่มีนะคะ ต้องลองไปกินอ่ะแล้วใหม่ก็ไม่รู้ว่าในทุกๆกล่องอ่ะมันคละมาเหมือนกันหมดปะก็ไม่รู้เนาะทายไม่ออกเฮ้ยเราว่าแบบเขาไม่ได้ใส่กลิ่นจางปะแต่ว่ามันอาจจะเป็นว่าแบบเหมือนจิตวิทยาเราปะพอเราเห็นสีอะไรเราจะรู้สึกว่ารสชาติมันน่าจะเป็นแบบนั้นนี่ปะแต่พอเราไม่เห็นอะไรเลยเราจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันจืดอ่ะแล้วกูจะเล่นมาทำไมวะเนี่ย อ่ะชิ้นที่6เมื่อกี้สรุปเอาอะไรสับปะรดแล้วกันเขาบอกว่ามีสี่รสนี่นะเกินสี่รส คือเขาบอกว่ามันมีสี่รสท่านผู้ชมแต่อันเนี้ยใหม่เห็นซะเยอะเลยใหม่เลยทายซะครบเลยแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ซ้ำกันสักรสอะใช่ปะไม่ซ้ำกันเลยเนาะก็ลองไปซื้อกันดูนะคะ search ได้เลยปีโป้กล่องสุ่มปริศนา
อันเนี้ย
เหมือนมันเป็นอีกรสอีกแล้วอะก็รู้สึกไม่ซ้ำอยู่ดีอะ จะลงคอ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล เราคือต้องไปดูผลไม้ก่อนนะเพราะถ้าหลับตาแล้วแบบกินเนี่ยไม่รู้เลยว่าคืออะไร <laughs> รสแหละจืด
รสเดียวกันหมดเลย เดายาก
เอาตรงๆป่ะท่านผู้ชมมันเหมือนเลยปะมันเหมือนเขาเอาเยลลี่ปีโป้ไปใส่น้ำเชื่อมแล้วมันก็จะเป็นแบบกลิ่นเยลลี่แล้วมีความหวานแปร่มๆแต่ว่ากลิ่นผลไม้คือแบบหรือว่าจริงๆปีโป้มันก็รสนี้แหละแต่พอเรามันไปเห็นสีมันเราก็เลยคิดว่ามันเป็นสีอื่นปะ คือใหม่แนะนำเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ใหม่ก็ไม่ได้แบบลองกินมาอะไรเงี้ยก็แกะให้ดูสดๆเลยว่าใหม่แบบสั่งมาแล้วก็แกะแต่ใหม่ว่าถ้าใครอยากลองแล้ว challenge กว่านี้เอามาคู่กันเลยค่ะแล้วลองแบบกินเทียบกันดูเนาะก็จะได้รู้ว่าแบบมันต่างกันจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราว่านั้นเป็นพริกเกลือจริงว่ะมันไม่มีแล้วอะ มา ส้มอ่ะ มันจะได้อะไรจาก EP นี้วะเนี่ยส้มเปรี้ยว
อืมส้ม
ๆคือมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบไม่เหมือนกันเลยก็เหมือนกันแหละแต่ว่าแบบมันก็จะมีกลิ่นแปร่มๆออกมานะแต่คือแบบมันทายไม่รู้เรื่องเลยอะ <laughs> มาถึงอันที่7ค่ะเริ่มอิ่มละ คือถ้าสมมติว่าแบบถุงนึงมันจะมี25ชิ้นคือถ้าถุงเนี้ยใหม่ดึงออกมา10ชิ้นแล้วใหม่แบบเจอปริศนาอยู่ใน1ใน10อะเฮ้ยหยิบเก่งนะว่าป่ะได้อยู่นะ มดขึ้นตัว อันนี้ลิ้นจี่แค่ดมก็รู้เพราะใหม่เป็นสายชอบกินลิ้นจี่ท่านผู้ชม ใหม่จะรู้เลยว่าแบบกลิ่นเนี้ยลิ้นจี่ฉันมา 100% ลิ้นจี่ confirm
ใช่ใช่
เห็นไหม คือหมายว่าน่าจะมีสายที่แบบชอบกินปีโป้สีอื่นนะคะที่มันเป็นสีเขียวชมพูอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบเลือกจิ้มกินใช่ปะหมายว่าใครที่ชอบสีไหนอะจะจำกลิ่นและรสชาติของตัวเองได้อย่างใหม่อะใหม่ชอบกินลิ้นจี่สีขาวใหม่ว่ามันใช่เลยมันคือลิ้นจี่ มากันที่อันที่9พอเริ่มไม่ได้กินต้องหันมามองว่าแบบมีพริกเกลือปะคืออันนั้นนะคะมันจะเป็นแบบสีส้มๆเป็นเม็ดเล็กๆอยู่ในเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ลิ้นจี่กลิ่นไม่มา องุ่น องุ่น องุ่น
อืมใช่กินองุ่น
แล้วทำไมหลังๆเราเริ่มเก่งอ่ะหรือว่าแบบเราต้องกินให้ลิ้นสัมผัสความหวานไปก่อนไม่รู้ ชิ้นสุดท้ายเราจะได้ปริศนาไหมส่องดูแค่นี้ก็รู้ มีชิ้นปริศนาอยู่อีกหนึ่งนี่ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาลองชิ้นนี้คือที่ใหม่บอกมาได้แกว่ามันเหมือนพริกเกลือเพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวที่ใหม่เปิดมาแล้วมันมีเม็ดเล็กๆสีส้มๆอยู่ข้างในซึ่งนะใหม่มาส่องไฟดูอ่ะเฮ้ยมันมีอีกหนึ่งแล้วใหม่ลองหยิบขึ้นมานะ จะเห็นไหมอ่ะเนี่ย เติมไม่เห็นมั้งเดี๋ยวเรามาลองอันไหนกันดีเรามาลองที่10ก่อนแล้วกันนะคะอันที่10ของเราเนี่ยอันที่10มันก็จะใสๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ไม่ได้มีแบบเม็ดเด็กๆอะไรข้างในนะคะ เหมือนลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่
ใช่
คนชอบกินลิ้นจี่ อ้าวมาถึงที่เราเชื่อกันว่า เขาคือปีโป้ปริศนาชิ้นที่2ในถุงนี้นะคะนี่เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ามันใช่ไหม โอ้ ทำไมอันนี้มันแกะยากจังอ่ะ แกะไม่ได้นะคะสงสัยรับปริศนา เนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นดมดิมันจะไม่มีกลิ่นอ่ะ
อืม
ใช่ปะ
ไม่มี
มาลองดูกันนะคะว่ามันใช่พริกเกลือไหมเป็นพริกเกลือจริงเหรอ เออน่าจะใช่ปริศนาเพราะอะไรรู้ปะปกติเวลาเราตัดปีโป้อะข้างในมันจะดึงๆใช่ปะเป็นใสๆแต่ดูอันนี้ท่านผู้ชมไม่รู้เห็นปะนี่มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นน้ำอะไรกวนๆแล้วใส่ลงมามันจะ
อ๋อ มันอัดแน่น
หนืดๆมันแน่นอ่ะ พริกเกลือ เมื่อกี้จืดใช่ปะ อันนี้เค็มมากเลยอ่ะ กินแล้ว
เค็มปี๋
<laughs> อย่าคายดิโอ้โห ท่านผู้ชมคะเอาเป็นว่าใหม่เจอแล้วนะคะปีโป้รสปริศนาก็คือปีโป้รสพริกเกลือ <laughs> จะทำออกมาเพื่ออะไรเนี่ย
พริกเกลือ
คือเราก็นึกว่ามันจะเป็นแบบปีโป้รสจืดๆหรือเปรี้ยวจี๊ดหรือว่าแบบไม่คิดว่าเขาจะเอาแบบพริกเกลือมาแบบทำให้มันเป็นปีโป้อะแล้วเราเก่งเนาะคือเราเจอมาในชิ้นที่2เราก็เลยทายถูกว่า มันน่าจะเป็นอันที่มีเม็ดเม็ดสีส้มๆแล้วใหม่ก็ไปเจอในอันนี้แล้วลองดูอีกทีชัดเลยค่ะ Main Choice Confirm มันคือปีโป้พริกเกลือ <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะทีนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาแถมมาให้นะคะปีโป้ gummy เคยลองกินปะ เรามาลองกินกันไหม ปีโป้ gummy อันนี้รสปริศนาปะ มันคือรสพริกเกลือปะ น่ารักน่าชัง นี่ เหมือนอะไรอะแฮมเบอร์เกอร์เหรอ มันเป็นรสแบบ เหมือนขนมปังอะเราด้านเนี้ยจะเป็นแบบเหมือนขนมปังอะด้านนี้จะเหมือนไส้อะ คุกกี้มั้ง เหมือนขนมปัง เคี้ยวได้ปะ มันกลืนได้ปะเนี่ย กลิ่นมันหอม
คุกกี้
แต่ว่าแบบลองดิ หมดเลยโน ทำไมอะ ต้องกินขาวๆ ก็ท่านผู้ชมคะคือด้านหนึ่งที่มันเป็นแบบเหมือนเยลลี่นุ่มๆก็เหมือนเยลลี่เนาะแต่ไอ้ด้านที่เป็นสีขาวมันก็จะแข็งๆหน่อยก็แปลกๆปากดีค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว วันนี้คอนเทนต์กล่องสุ่มปีโป้ปริศนาเรานะคะ ก็ complete ไปที่เรียบร้อย ถือว่าใหม่เจอแล้วว่าปีโป้ที่เขาเป็นปีโป้ปริศนาเนี่ยคืออะไรเนาะโอเค วันนี้นะคะยังไงใหม่ก็เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน mainchoicechannel กันเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ใหม่มารีวิวอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาให้ใหม่ได้เลยนะ เอาไว้เจอกับใหม่ใน EP หน้าว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไร วันนี้ใหม่และแก๊งปีโป้ปริศนาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นะ